ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับช่องแจมแกตซิ่งนะครับวันนี้ วันนี้มาไถสวนนะครับ สองไร่ให้วันนี้ให้เด็กอ้วนขับนะครับเด็กอ้วน มันอยากขับครับ มันหัดครับมันหัดมันเพิ่งหัด ดู อ๋อ <laughs> อาบูนไอ้บูน เด็กอ้วนครับป หก มันอยากขับ เด็กอยากขับผมให้ขับหมดครับ ดู วันนี้อยู่กับ แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ ยกยกยกไอ้ปูนไอ้ปูน ยกก่อนยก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  ไอ้ปูนยกเออ เอ็งอย่าลืมอ่ะ ลงลงนุ่นลงลงนุ่นเออ อย่างงี้ครับคนหัดขับจะลืมอย่างงี้แหละตลอดเลยทุกคน เออไปเลย เอออย่างนี้แหละ มันตัวมันใหญ่กว่ารถอีก เราต้องไปดักมันทางนู้นครับเพราะว่า ถ้าไม่ดักมันเดี๋ยวมันจะถอยไม่ไม่เข้าล็อกครับ เราจะตกทุ่งนา นี่ นี่เป็นดินทรายนะครับทางนู้นข้างบนจะเป็นดินเหนียวนะครับ โอ้ เนี่ยมือใหม่ต้องมือใหม่จะต้องเป็นแบบนี้ทุกคนครับต้องหักพวงมาลัยออกมานี้ทุกคนเลยไม่รู้เป็นไร ใครหัดขับใหม่ๆนะเป็นทุกคนเลยครับเป็นทุกคน ไอ้นี่มันอยากขับก็ให้มันขับนะครับ แล้วมันเหลืออีกเด็กๆน้อย <laughs> เยอะแยะเลยที่อยากขับรถไถเดี๋ยวผมจะเอามาขับให้หมดเลยค่อยดู เราติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ให้ขับทุกคนครับเด็กน้อย อยากขับผมให้ขับหมด อันนี้ก็เป็นสวนสองไร่นะครับก็ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ แต่ว่าเออ เดี๋ยว พอ ยกยกเออ เออเวลาถอยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เอออย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเป็นแล้วมันเป็นแล้ว ขับวันเดียวเป็นเลย มานี่เออ <laughs> ถอย พอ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 วางเลย เออไป เอามันขับไปแล้ว เข้าดีนะครับเมื่อวานฝนตก ดู เมื่อวานฝนตกนะครับเมื่อวานฝนตกแรงมาก วันนั้นก็วันที่เอ่อสิบ สิบแปดลมลมก็แรงนะครับลมลมลมแรงมาก วันนี้ ก็ แต่ว่าอันนี้พูดถึงเรื่องเรื่องรถบ้างครับรถ เอ่อไอเนี่ย ผานผานของคูโบต้าน่ะเดี๋ยวนี้เขาทำมา ไม่รู้เขาเอาเหล็กอะไรทำนะครับใบผานนะเดี๋ยวนี้หมดเร็วๆนะครับมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนไอตัวก่อนๆนะครับไอพวกรุ่นเอ่อ แอล ห้าสิบ ดี ที น่ะตอนนั้นน่ะหรือว่าพวก ซี เจ็ด อ่ะ ไอ้นั่นน่ะใบผานโคตรทนเลยครับหมด กว่าจะหมดนะครับสามสามปีอ่ะ อันนี้ไม่ได้อันนี้นะครับผมพูดจริงๆนะครับของผมอ่ะไอ้ตัวเก่าน่ะ ใช้มาสามปีนะครับกว่าจะหมดอ่ะ แต่อันนี้เนี่ยใช้แค่ ไถแค่หน้าปีแล้วเนี่ยใกล้หมดแล้วครับนี่เห็นไหมผานมันเริ่มหมดแล้วนะครับสึกแล้ว เร็วมากครับไม่รู้เป็นไร ไม่รู้เขาเอาอะไรทำนะเดี๋ยวนี้ หมดเร็วๆ มันไม่เหมือนรุ่นก่อนๆนะครับก่อนๆก่อนๆนะ หมด หมดช้ามากนะครับแต่เดี๋ยวนี้หมดเร็วๆนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับก็ไม่รู้เขา เอาอะไรทำ <laughs> จะว่าจะว่าไปมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเอ่อขี้เมาอ่ะขี้เมาเทียบเลยขี้เมาอ่ะ อ่าใบคัดท้ายอ่ะ เทียบเลยครับใบคัดท้ายอ่ะไอของผมอ่ะ คือผมใช้มาก่อนสองปีอ่ะ ใช้มาก่อนสองปี แล้วมาเทียบกับไอตัวเนี้ยเนี่ยเพิ่งใช้มาแค่ ปีเดียว ไอปีเดียวหมดเยอะกว่าสองปีผมอีก มันหมดเร็วนะครับ ไม่รู้ เนี่ยปีหน้าก็ เนี่ยปีนี้ก็เอาปีหน้าจะปีหน้าเลยสลับ สลับหน้าไปหลังไม่งั้นหรือไม่งั้นก็เปลี่ยนเลยนะครับ โอ้ ได้ยินแต่เสียงไอ้นั่นอะไรไอ้ ไอ้ ทะป้ายทะเบียนครับไม่ได้ขันน็อตเข้าไปอีก อันนี้ก็เป็นมันนะครับมันของเราไม่รู้ว่าจะได้ถอนหรือเปล่าฝนตกมาทุกวันอย่างนี้ ผมว่าน้ำท่วมหมดอะ ถ้าน้ำท่วมมาเนี่ยโอ้โหน่าดูเลยครับไถติดเอาติดเอาเลยนะเนี่ย มันอันนี้ปลูกมันนานะครับไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าลงทุนไปสองหมื่น สองหมื่นนะครับสิบไร่เนาะ สิบไร่ลงทุนไปสองหมื่นก็อือ <laughs> หัดครับหัดหัด มือใหม่หัดขับ เด็กอ้วนมันอยากขับรถ ตอนแรกผมอาจจะเอาพันสีมาไถนะครับแต่ว่าเออ พันสี เออขี้เกียจเอาออกมา รถนี้มันได้ออกข้างนอกแล้วก็เลยเอารถคันนี้มาไถนะครับ แม่ผมจะปลูกมันนะครับนี่ อันนี้จะปลูกมันสวน ก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องเอ่อ YouTube นะครับแจ่มแก๊สซิ่งนะครับก็ เป็นช่องใหม่นะครับที่ว่าเอ่อ เมื่อก่อนก็ถ่ายกับ <laughs> ถ่ายกับไอ้แม็ก แต่ว่าไอ้แม็ก ไอ้วัยรุ่นใจใดด้วยแต่ตอนนี้มันไม่รู้มันไปไหนหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ อยู่ใครอยู่มันก่อนครับเพราะว่า พวกมันไม่อยู่เนาะ ไอ้วัยรุ่นใจใดก็ทำงานครับเลี้ยงลูกไอ้แม็กก็ ไปทำงานนะครับอยู่กับอีเนนนั่นแหละเจแนนนั่นนะเพื่อนผมทั้งหมดนะครับนี่ เพื่อนผมทั้งหมดก็ รอเจแนนนะครับรอเจแนนมาขับรถไถนะครับก็ไม่มาสักทีไม่รู้มันไปมันไม่รู้มันมันมาไม่ได้นะครับ ถ้ามาเดี๋ยวถ้าเจแนนมาเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับถ่ายแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมาก่อน ให้มาขับรถไถก่อนนี่เห็นไหม มือใหม่ทุกคนอ่ะเนี่ยพวกล้อจะต้องเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ ผมกล้าพูดเลย เป็นทุกคนอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมต้องหัดพวงมาลัยอย่างนี้ กลัวกลัวมันขึ้นร่องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละมั้ง ทุกคนอ่ะ อืม อ่าฝากนะครับฝากก็อันนี้ผมผมลงคลิปไปแล้วรอบหนึ่งเนาะแต่ว่าฝากนะครับเอ่อ แอล ห้าสิบ S ไอ เอส พี นะครับใครพวงมาลัยหนักนะครับก็ เอาน้ำมันหยอดได้นะครับ เอาน้ำมันหยอดได้ ก็ฝากนะครับฝาก ก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้พอแล้ว เดี๋ยวมันมันมันเหลือนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องเก็บเดี๋ยวผมเก็บงานเองนะครับเก็บข้างบนเก็บข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ยพอพอพอ พอแล้ว เออดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน เป็นไงบ้าง ฮะ
มันครับ
มัน มันไหม เดี๋ยวให้ขับอีกอันนี้มันเสร็จแล้วเดี๋ยวน้าจะเก็บ เก็บข้างบนข้างล่างก่อน เดี๋ยวค่อยมาปลูกมันเด้อ เอ็งไถแล้วเอ็งต้องช่วยปลูกมันนะ
ได้
ฮะ
ได้
เออ <laughs> ไป เดี๋ยวให้ขับอีก ไปแล้วครับก็ คันนี้ก็เพิ่งนี่ เท่าไหร่ห้าร้อยห้าร้อยเก้าชั่วโมงนะครับโอ้ยรถ รถใช้งานนักใช้งานน้อยนะครับ รถคันนี้ใช้งานน้อยนะครับไม่ใช้ใช้ ใช้ไม่งานไม่หนัก ดินเหนียวก็จะเป๋ๆหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ เอ่อก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ช่องแจ่มแก๊สซิ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อฝากกดเอ่อติดตามเพจด้วยนะครับ เพจเพจรถไถสายอีสานนะครับ ก็จะทำเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ